โยเชียตะการลมใจต่อจงใช้มลงเทียจงพงจงยืนตะโดาจงเนี่ยจงสีสวลงสตู่ตะกาลมกงกูยึดเอาลูเชียนอเทียอสลินุนอยกุยอนุติเปจจ์จนเดลรู้ทีลินตูชงอัเียนกับเล้าเหลือเทียยัลีจงพงจงยืนตลินุนอกูกูอยู่ตะการหลอดถาเปจจ์นเด้สี่ช่องลอยนังล้วนลุงกับลูนังลักชีย สีลูเชียละเอียตรนังบนูอยาอีจงพงยือเฉยเดอค์นเดนนอนอีจงพงยือเฉยเดอกุยงมดถาอุนตูอยู่จอดตัวหัวจัวเทียสอซอลีเฉยเดอกุมดถาเนี่ยถ่าเนี่ยจอดเกศาเทียยาจะยังินเดอร์กูนอนกูกูย่ละมดถาเตลีกูจอดเกศาเดอกูเทียไม่ยลงรีอีจงพงจงยือเฉยเดอยอดจนเดอสีลูจีและชิยอนังลู Chú ý tuy là tuy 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 là tuy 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 phong trồng tuy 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 đầy tuy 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 tàu tuy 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 mì tuy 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 เยลีก yeah, really, so mm ุยาอีขอต่ตุเชียกเกาจะต้นเดอเจแปนนียเปจีซานจังเสียตาตาต้เดอเลยเทียะเอยลีจงฟงจงยืนตาโตยจงเนีจงตีเดอเาโต้ลุชียนากูปอดต่อให้เตียนังยนงเสียเงเงาลิตยะอตุยอยู่ไฮเพลกูมัวยาตุยงยู่ไฮจงกูมัวเทียะแต่เียาลินตากูกูกูอยูทาละมวเทีย

เก่ปอเจนดานะเจวียตูลอนดอนมอมิกาจีปูซียูลาเจยลีซีเทเตชียมัวจมุกเก่าเตอปอเจคอนเนยออีลูจูยีเรียกแกชาเลอวอตจังเชียตอนตจีชียนตจออีตูมินัวลูัสเชียมลตตอีตู่คอนอกยอีคอก็เสด็จตจังฟันได้จะเราจะปเนียรัวเตเายังปีจะรวยเตีย จอใตเติลจีนใจเปล่เจยลินนาลุงตือเตาจีจอปนียลายจอสืเช่งยงลินอเจยยังงัวเชียเทียจีปอกาหมูอนอว่เฮาลีเทียยาลายจงเนียจงตีเราจงพงจะยื้ชเดอร์ยาลุงตือเตปนียทอยงเกาละชยาพังวัดทาพลูเชียคกุคีนาเตียลูจุเจยนเราจะยื้เตาจังฟ้าเทีย จะป้นเนียว so so ่าจะเนีีเราจะจัป้นเนียวว่ารู ah ้น ah. anyway. ั่งเพิ่งเกียร์เตอตู้ป้นเนียเราหมุคืนน่ะคือเฮาเตาว่าตุ้ดีจิชงมัวรู้จุยีน่าใจอยู่เตากากรุนดูเทียไอ้มัวนั่งก็จะละมูวัวอีขอกเก่าเก่าเตาเป้รู้นั่งอย่าตันเดก็เป้เตป้นเนียห้อจีซอก็เป้หอหอยจุจีซอเจียยป้เตป้นเนียเจ้าละหมูวัวดาววัดีนได้เทียยา ส่วนเตายาลอตอนเตอรลู่ซอต้องราชญาจะปอนเนี่ยอวะเงี่ยอวะยูทูบราชญาเฟนบุกราชญาเนี่ยอวะทีตกอวะอีจ่องพงยิ้มเสดจะเนี่ยเจ้าชายเทียเจ้ามลนะเจียอยู่จู่เตาจังฟันไดอยู่ตุปอนเนี่ยละชยาเขาจงชาบเลอร์จีซอปูอยู่ตุปอนเนี่ยละหำอวะยูทูบราชญาอวะเฟนบุกเตาเนี่ยเด้ร์อยู่จูยออยู่อัวซื้ออวเตาลิจายู่ลินเดอร์อยู่เจียปอนเนียอวันเตาเจ เท่านอบอยมัวมอมีการยยมัวจ้องนั่งจ,จ้องตูอยู่เนียอยูคุสต้องลอนท่าเ่านอตจะทาลอนโ้ลลังนึจังให้เตียนท่เต้พงยืดท่าซื้อจะคณะยอยอยู่อีรูจุยเจอวีอยู่รูลือจีเจมโบยู่ตุบเนียรูจะคนกูยาอีข้อัวดตอยู่รู้นั่งเตาเตว่าชาอวชัวมัวเตมิัวจอวนจอววนจวเต่าจีรู้เกิงเกาหลีเทีย យលីចုံនេះចုံទីតទៅចុង퐁ទៅយឺឆដើបេស៊ីចលមុំលងតនដើខនឹងខតំងអូននឹងតោเปียលតនដើនឹងទូនេះចេលយ៉ាទូម4ឈងតណាលុកតេធិយាអេតកាន់ដើកុមាលីតកាលងថាបបេចតនដើ4លូជាជីទូលយ៉ាជាលីហៀនតេធិយាយីចុង퐁ចុងយឺឆដើអេតចើបេលមុំលងអូកេធិយា

ดิมสื่อที่ให้คุณได้เขาจงเตียนย่งจงจอกุลุกุเท่าจงลุจงเอียนลีซอลูเปโตนงลามุนเตอร์เจ้คุยอนังตอกคีนจอกเตอร์น้ำหายจอดโชวหโชจัวจอยจงพงยืนเฉดเติมลงเตียนังตูเนียเจเขาตั้มึองมูยอวีรีจาเทียยาเจยาลีเตจอกูอยู่ยาลีนังหายเลยเทียเตชิกูปานังตูเชกเกนเกาหลีเทีย ວີຕາຄານັງລຸຊິຈີຈາຍຍໍນັງໂຕປານຽລະເຈຍະລີນັງລຸໜັງທຽບລາບຕາມເອຍະລີຍໍຕະທໍລຸຊຽນນັງມົວຍຽວນັງຕໍ່ໃຫ້ລະມຸນດາເນຈິໜັງກູສີກູລອນດອນນັງຍໍໂຕອໍເນປເປຊົງກູລໍມົວໂຕອອໍໂປຕມທຈລຍໍຕັງຊື เอ้ย่เดียวชื่าลืมลือตัวนะเจ้าะเกินดยสิจวามีตุมีหัวจังม่มนะเจ้าเจปีรงูกเจ้ากูจะจ้ลังกูยาเากูจะเจอนเนีย่ตัว่นรอเลยอยู่มาเริมใช้หมูชวนนึซื้อคนะี่คอเพื่อก่อตุปเนี่จีซอตัเกจเตอมหมูท่คอตัเลยย่ะยใหเตียนนั่งจีซอมูจอจอมีหัวล้อนะเจ้เนั่งตนนอกูอยู่จีไรหมูจมีกาเทียต่สิ วนังรู้จีเจอทอตาเงินกระตือชีตัวเฮาตาเลยนะอยาเจในที่ก่อนนั่งตัวต่อจะมีหัวเจนั่งรอนั่งจังหมูต่อเกจะมีหัวรอตันทอเทียเจขอน้อย่ออีคอหนึ่งเต่ายงหมูอปะไรเทียหนึ่งเต่าหมูรอนตื่หลอนเรายอเจเทียรีเต่าหมูเราเดชเชอมีกาลีเชดเต่มตทานรอมูเด้อคอนดอร์กะอีคอเกชีจนดนนั่งเลยเกจัวจนดนนั่งยยาี สัตว์มูลได้ชมิกาลชิยะโอตะลีลูเชียสอาเจเตยอเจนเชโอเยู่าเดียวยูนินนจีมูลเยมุเตนเชอยู่ปลอมไตกอลีโลเตโลฮาฮายซนงนายะตะเกเนจีอันปเนียเนียถาลนเดานอนเชยิงเชียวมลตือเชียลอเตอาินดานายะเตาตก้าตกูเต่าลงตือลอนเชยงอยู่ชีเตาเจคอนเดอร์นอคุยอยู่ขเกิดกอรจนเดินนั่งเทียโดยจงพงจอยืชดเดอก็ อยงฟันได้อยู่เตยปนีอว่ตงเกียรปนีย่เทียนเทียวเตี้ยเราหมดเราหรู้สต้องอวอ,อยู่ทูระ,ะยาอว่าเฟซบุ๊กระยะติดตอต้องเงียนเถอที่ขานจีจีเนาะเป้ย่เจียรปนียะเราหมดเตออว่ะเกืนเงี้ยเนี่ยเราหู้สต้องนอนะยะขนาอยากอีคออยากเถ่านือมูอีโจออเนืนเอเตอมื่อนงเจจ้องที่จ้องเถ้าเนาะยมัวจ้องในจ้องตัวเงี้ยนะ Xuân tàu và cho YouTube, là giờ cho TikTok, là giờ cho Facebook và ta tàu nhìn chỉ giờ cho bọn là chỉ cho bọn nhìn tờ nữ mua cho phong như trong lần trong tủ, chỉ tủ hài rộng của mua và tủ hài lúc xìa của mua, còn xin đâu xí trò là mua Chỉ khó nòm giờ tàu chẳng nhà trong si lưu trữ lý hiệp dòng nọ nhà ông ừ, năng tàu mất thà là mình hai tiệt thầu năng cái xin cả một tập thái của một thiên đời là mày nhà ờ một thái thái một thiên đời chỉ cứ giờ tụ đầu của tông xong tôi mua hai trong một thiên đời nửa thiêm của năng tụ phân nghĩa si xong nó người dân tao xí thả xí mua xí lợi tức xí năng chỉ xứ จยลีนยเต่าลูเชี่ถงกชีนดาตาละเตาเชี่นอยวเต่าอยู่ลงมอีลูลีเจนุกุเตาลต่อเกียสีมูเลยนั่นเองเจกุปิตเต่าเทียถองกชีทานแต่เจนุกยังอวดเตาอวนดาโตสีตาเลยจะยลีชีนดาเกียเจนุทีีต่อเกียสีมูเลยซื้อขณะกูยังปอชีต่าเทียกันเดนอเปกูจียาสีเจเปกูจีป้อเทียเสยาจังลลยจ้าแต่ชีเลีนังเต่าคี ເກົາຫຼີລູລໍເຕີເໂຕເຊົ່າເຊົ່າຈົວເໂຕຍຈົ່ງພົງຢືຊະໄດ້ຕລົຕໍ່ລຫີຫມໍຕຸທີເໂຕຕຕຕມີຍົວກູ່ຍອອີຄກລກຍລລຕາີຄຕລາວຕ້ອງຊ່ອື ว Schools, ันนับนนูตุปนเนี่ยวัยสีช่องเลยจะยลท่ารุชเชงกับสิทธาดอตาว่าต้องช่องเทียมมุนเทงกับิทธานด้อวคู่สัต้องล้อนอเจากุยฮเทียมั่วการุชเชอร์นอกุยลาหูหลอนด้อมุนเยทากังเชื่อวันั้งจีนยอดเลยนอเจากุยฮ้วสีทาันนยยมจะขอนือเหนียชาเปล่าจะยซี่แลยจะยลีทั้งกับินดอตนอ เจสีเทีเลเต่ามุยอดรอหวเบียงเจตูลุนเต่าเทียเต่าหลอต่อสีมุลาเจยลีจงเนี่ยจงสีนเต่อีจงพงยื้อเฉดเดอร์น้อยข่คอัวเต่ตุเชียเกิงเขาตนรงนั้งรู้นั่งเทียยะเนียลีช่งเนี่ยนอนจ่อปนียเจยาจุยอดจออยู่มุญยเจเทียเต่าปนีะยงเทียเทียนรออยู่ย้องเดซื้อนะ ปิจุลีฯนังมวเนียเท่รูนังจีซอจอนเนียงด้เล่าท่อละชียอยองกีจ้าละยากลองไหลนะเจตเย้สีกูยจีอเตตัวนูมมวนังรู้ตาหจูตาหูอาเท่าแต่นิ่งคันเดิน้อยวินังตอนเนี่ยเจ้ปนียยงเกาละเท่าเกยปนี่เทียลัวปนี่ยูตูเนี่ยเจเที่ต้องมุญาตัลัวลุซุนเดียเลยเยีเปยูจูเตาใช้จับปนี่ ตูตีนึงยงเก้าเปจิซอนชาตูตีนึงยงเก้าเดออีเชกูยงอีเชียนมดจงเลยจงตูขัวเจเนอยู่ตอโอเชเพอยู่เทียชื่อสงชาปลอลอยายตูปอนนเจยังเหมือนกกอนดูจิซปูนึชีสต้องยื้อยเชียลยาิซปูนึคือเนี่ยหรือสต้องนึเทียกาดออยู่ย้อนตใน Anh nhát trong tầng nắng gà lu nang vi yon nang o chi tàu li nó chia tàu ponia yà nia tàu hô nang su. Jay lu nó nang lu nang tia pla ta jay nang ma pao hai Si tia si đi chi la la jay tàu nó tàu ti u la tia tàu Con nó y kha la nang nè tay yà เต้นั่งถามมาให้เตียสียังยอนนั่งเกิงเกาเตียสีรู้จุยอัวก็จิซอยยนนั่งเดิเลยอเจียเนียบตายเทียเยสีนั้นนะยามจะขนนอกู้ย่อยคออัวจำหมวกเกิงเกาหรือเทียยาอยู่ยอนเนียเยสียาหนึงยาจัลเลอยู่เยจูรู้อยู่เต้สังสื้อเทียรู้หนึงจิโปจิจีชิีจ่าจิทาบเทอมินจื้อมินจีซื้ออยู่เยจูมวกวัวหมูซื้อไอจิซอ một thầu lời trong lý lưu chú tờ dù một chi mù có ta xứ ở chỉ xong một thầu giờ dù một thầu lời họ nói tê mình tư mình nhuộn lùi dù ổn cho ổn cho thì ổn lùi dù tù đồ dù thì ổn cho họ nói giờ lý trong nền trong tí đã đâu trong phong cháy dư sợi đời nhớ trong thần năng lưu năng rồi bỏ tàu hay tiền tàu cầu chỉ bảo hay tiền là ไม่ไกลน้อยต่ลูเชียร์เต่าสียมุนดาในเจ็สีกูให้เตียก็นังเชียร์ก็ต่อยตูหลับปีพีนังเตียหลาลูสีจะมีหัวน่ายาคันนอนเจ้กูปอบเต่ให้เตียเจียวเหนือยังมั่วลุจุยเต่าเต่าตูมมมีกาลอเล่จะมีเทลีเต่าหายจะลูยงนินเตอเต่านังเทียไอ้เยลีจงเนี่ยจงสีเทียจงพุ่งจะยืดจ้าหลังชัวตัวย่ะ ชื่อสังขยาย่มัหายลาลูเสียจาหมดแถวจังพงยือยัตนวชานตุติอูเอเนจะน้อติอูยาเน่หอบปลัวลุนังจอนเน่รัชยาโลเตปเนียยงเกาวัววัวอยู่ทุกคืนเงี้ยละแถวรู้สอต้องเอยาเน่อาพงวัวยือรัชยาเน่ยทังกาลัวก็ลดต่อยเงี้ยซื้อนนเจเนจีซ้อ เน่มาลยวะฮายเน่ยมัวยิมรงเชียล่ะชั้กาอยู่ทาลรปเนี่นะเจกุซาก่อนเน่เทียรเตเชิงบลอชิงมวจะยงก็ชาเออยังก็ช้ารเติดเนี่เดี๋ยวเงช่วจ้องเลยจังตู่จังหลววอนี้มัมถาตัวจะนอนเน่อันนี้จีซอลเราเขาหลอนเสียโตรเตปดเนี่เลยอยากขอนอนอยากอีขอตโตนี่ละเน่ยังอยู่จีเต่าเทียยังปอแต่เนี่ยย้อนดูติกกเนี่ย ยอดเต่าเชือว่า,า,ามังเจตเนี่ยให้อีหล่อซื้อหล่อหนึ่งมวนุงูกีบงกอลิเป้ตินนเก,ก่าหล่อเนี่ยเอเยลีสาก่อนเน่จีนชายตุ้ดจีหลาเนี่ยชายตัวลุ้นตูวเทียจะมวยหนุ่มตื่นบ่าเท่าเนี่ยเต่าหมูจราเลยสะเก็มบ้านเตือกก,กูจีชายเต่าเตียอยู่ปล่อยอยู่ตัวละสี่ป้องตัวหัวเพชรยงองยาเดชดีจะนหนุ่มบา่าละจากก้าเจนุเต่าก็เต่าหนึ่งมูเจนุจอวัวลินเดือก็เทีย

เอวาที่จะเชยรอหาเดียนในส่เรงสุดต๊ยว่ายีสิบเกานาการยังงเทียรากุยจงเมพงยือชเด